สวัสดีครับ พบกับ java thailand dot com นะครับ วิดีโอนี้ผมก็จะพูดเรื่อง if else นะครับ การใช้ if else ในภาษา Ruby นะครับ ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ ถ้าเราเขียนภาษาอื่นมาก่อนก็เข้าใจง่าย ครับ ลองมาดูว่าใน Ruby เนี่ยเขียนยังไงนะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆ ผมก็ใช้โค้ดจากตัวอย่างเดิมแล้วกันนะครับ จะได้ไม่ต้องสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ตัวอย่างก่อนนี้ก็มีการสร้างตัวแปร x y นะครับ แล้วก็ message ทีนี้เราจะมา if นิดหนึ่งนะครับ ในหน้าจอนี้ก็ได้ ถ้า x เท่ากับ สิบ นะครับ แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวผม test ดู do จะให้ทำอะไรนะครับ เราก็ใช้ do ไป ครอบไว้ อ่า เราจะให้ บอกว่า x is สิบ แบบนี้ก็ได้นะครับ ลองมา test ดูว่าได้หรือเปล่า จาก error ปุ๊บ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 โอเค test แป๊บหนึ่งสักครู่ แต่ x เท่ากับ สิบ เออ x is สิบ เอ่อ เดี๋ยวเพื่อความชัดเจนขอขีดเส้น อันนี้เป็นตัวอย่างก่อนหน้านะครับ ขีดเส้นกันไว้ จะรู้ว่าคนละอันกัน โอเค อันนี้คือโค้ด if ของเราเมื่อกี้นะครับ x is สิบ ก็จะออกมา คือเราเช็คว่า x เนี่ยเท่ากับ สิบ หรือเปล่านะครับ ก็จะครอบด้วย end นะครับ if แล้วก็ end จบแบบนี้ อันนี้คือการเทียบตัวแปรง่ายๆนะครับ ก็ถ้าเราเกิดว่าเรามี else เราก็ขึ้น else ไว้นะครับ เอา else มาวางไว้ แล้วก็จบนะครับ x is not ไม่ใช่ สิบ แบบนี้นะครับ คือสามารถมี if else ได้ นี่ คือตอนนี้ x เป็น สิบ ก็เลยเข้าที่ if นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยน เปลี่ยน x เป็นสัก สิบห้า นะครับ เปลี่ยน พอเป็น สิบห้า เนี่ย ตัวประโยคตรงนี้มันก็จะเข้ามาที่ else นะครับ มันก็จะเข้ามาทำงานที่บรรทัดนี้ ลองมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่า else ก็จะถูกทำงานนะครับ อันนี้เป็น if else ง่ายๆนะครับใน Ruby เดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ loop นะครับ การทำซ้ำ ส่วนวิดีโอนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับ